สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ หน้าสำนักงานเราจะมีต้นยาง อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่ง อยู่ต้นนะครับ แปดโมงเช้าเราก็กรีด แล้วก็จะทดสอบการหยดกรดนะครับ ผ่านไปนะครับบ่ายโมงครึ่งครับบ่ายโมงครึ่งก็ยังหยดอยู่ อากาศหนาวๆอย่างนี้ก็กรีดตอนเช้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ เสร็จแล้วเราก็จะมาลองหยดกรดนะครับฟอร์มิก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราเอากรดฟอร์มิก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาเจือจางให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กวนน้ำยางก่อนนะครับ ใส่กรดไปพอประมาณครับ พอน้ำยางเริ่มจับตัวนะครับ สังเกตว่านะครับข้นหนืด น้ำยางจะข้นหนืดแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้าถึงก้นถ้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พอครับ หลังจากนั้นครับก็เอายางที่เรากรีดไว้เมื่อสองวันก่อนนะครับ มาซ้อนลง จะกรีดวันเว้นวันนะครับ กรีดหนึ่งวันพักหนึ่งวัน เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ